สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟ
สวัสดีค่ะ
ซี เก้งน้อยสุภูสุคน
โอ้
พ้อกันนะครับ ผมแม่เก้งน้อยกับคุณแม่นะครับ ผม แม่เก้งน้อยกับคุณแม่พอ <laughs> โอ้ยดอเก้งน้อย
ตื่นนอนแล้วบ่
พ้อกันนะครับ ผมเก้งน้อยกับคุณแม่เด้อวันนี้ครับ ผมเออ
อันนวดอันนี้เป็นตะคริวเด่น
<laughs> ได้เมนูแกงหน่อไม้นะครับผมนี่
เดี๋ยวไม่บังคับเตรียมไว้เบิดแล้วแหละลูก
ไทยหน่อไม้ต้มใส่ถุงให้พี่ให้น้องเบิ่งละเรือนะครับผม
บ่ได้เรือได้มาหาแม่ไปหาไม้ได้เช้านี่
หาหาไม้ยีบ่นี่นะ
เออสดๆนี่เห็นบ่ได้เห็ดปวกพร้อมน่ะ
เอา ได้ฮอดเห็ดปวกครับ
เอ
พี่นะ
อ
เห็ดปวกเห็ดกระตันเห็ดหูหนูครับเห็ดเข็ม
เอออันนี้คอนธรรมชาติและอันนี้หาซื้อลูกเออ
อันนี้หมกบวบผักสะแงง
ในเห็ดปวกกำลังออก
นี่ อันนี้เป็นน้ำยานาง
เออ
ตำเด้อครับตำกับข้าวเบื่อบ่ได้คั่นเอาเด้อครับ ถ้าอยากได้สีข้นสีงามเราต้องตำเอานะครับ
ต่ำนะทำ
ผม อ่านี่เป็นพริกนะครับผม
อืม อีกลูกใส่ไปโอ้ได้บ่
พริกสดสด ใส่ลงไปหน่อไม้สดเด้อครับหน่อไม้ไล่
อืม
พี่น้อง
ไปหามา
โอ้ใส่เห็ดปวกลงไป
เออมันละมันละมุนแล้วลูกคำใส่ถุงเนาะ
ใส่เห็ดลงไปก่อน
โอ้โอ้อีอีแม่เป็นตะคริวลูก
มีลูกโดดพร้อมนะครับ ผมพี่น้อง โอ้ย
โดนเครื่องเพิ่นนี่ลูกเอ้ย
ผักเพิกก็ใส่น้ำกันเบิดเลยติ
ยังแล้วลูกผักน่ะใส่บวบใส่หยังแล้ว
อืม
มันติดไปน้ำ
แกงหน่อไม้ตอนเที่ยงครับพี่น้อง มันละสุดยอดแท้ๆนะ
น้ำได้ลูกได้หัวนี่บ่แม่นเหือได้มื้อนี้ อาบน้ำสระหัว
ฝนตกก็ว่าฝนตก
เออ
แดดออกก็ว่าฮ้อนวันนี้โอ้
บ่แม่นเหือได้บ่แม่นเหือได้
แน่ว่าครับพี่น้อง โดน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 แดดเทื่อ
น้ำได้ ใส่เปิดรถเนาะลูกบ่เผ็ดดอก
ไปเลยที่เป็นอย่างซ้ำนี้
เบ้ยซ้ำนี้เพิ่นน่ะ
ปรุงนัวๆแซ่บคือเก่านะครับผม เร่งแก๊สจังน้อยนะครับผม นี่แหละค่อยๆคน เดี๋ยวก็ยุบลงไปครับ
แม่ให้เพิ่นยุบก่อนลูก
ยุบนี่มันก็สิมีน้ำหลายขึ้นมาคือน้ำไอ้
อืมปิดไว้ก่อนบ่หำให้มันยุบก่อนลูก
น้ำหมกบวบน้ำเฮ็ดน้ำหยังเลยเนาะ เบิ่งดูยุบแล้วบ่ โอ
ยุบแล้วได้บ่หำยุบแล้วลูก
้ ยุบแล้ว อื้อหือ
จัดให้เก้งน้อย
สดกินแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
อยากกินแบบเป็นหน่อๆน้อยๆ
แม่น
แม่อีแม่ต้มจนจืดแล้วได้ลูกนี่ต้มทา บ่หำบ่ได้อันทาย อีก เออ
ต้องไฟแห้งครับ นี่คือ
น้ำยานาง
แกงหน่อไม้บ่เขียวกับบ่แม่นนะครับ คุณเนี่ยข้าวเบื่อยังอยู่ในหม้ออยู่เลย
อือหื
อื
อ
ม
อ้วนๆเนาะลูก
เห็ดกระตัน เห็ดหูหนู เกิดจากธรรมชาติ อยู่ในขอนไม้
ขอหิมห่วงเนาะ
ขอนหิมห้วย
พาโทบัดเด้
<laughs> เบิ่งเด้อครับ สีเขียวงามแท้ พ่อแม่พี่น้องหลายคนว่าเฮ็ดจั่งใดน้ำคือสีเขียวข้น ตำเหมานะครับผมตำใส่ข้าวเบือแล้วค่อยไปคั้นน้ำอีกรอบหนึ่ง
ตาม
มันสินัวกว่ากัน มันสิแซ่บกว่ากันนะครับผม แล้วก็หอมกว่ากันนะครับ
แซ่บกว่าปั่นนะลูก
แซ่บ แซ่บกว่าปั่น นี่แล้วก็ตวงปลาแดกพี่น้อง
ปลาแดกไหเก่าไหเดิมนี่เนาะ
โอ้โห กลิ่นนี่เนาะ แม่นทะลุโทรศัพท์ได้นี่ก็แบบ
เออผลึกอะไรเนาะลูก
พิลึก อยากให้ได้กินนำนะครับผม
กินนัวได้บ่แม่นเหม็นเหม็นแบบบ่แซ่บได้
เหม็นนัวเหม็นหอมอะนะครับพี่น้อง
บ่บ่ถึงกับเหม็นแห้งเนาะลูกหอมๆ
แม่น หอมหอมเขาเอิ้นหอม เหม็นหอม เหม็นแซ่บเหม็นนัวเขาว่า
เว้าคือผู้เฒ่าเว้าแท้ประโยคนี่ เหม็นแซ่บเหม็นนัวนี่
สงสัยเล่นกับผู้เฒ่าหลาย
โอ้ เว้าหลายมันซีซ้ำได้ ถือเขาสองเท่าหนึ่งได้
ปลาร้านะครับผม ผงนัว ซัมนี่นะครับ
วางไว้นี่ลูกใส่ได้แล้วบัดนี้
นี่ครับ ผักขะแยง
เออ
ใส่ลงไปนะครับผม ความหอมผักขะแยงนี่ขาดบ่ได้คือกันนะครับผม หอมดอกผักขะแยง ยามฟ้าแลงค่ำลงมา
โธ่เนาะลูกโอ้ยไปทอดพี่น้องได้เนาะลูกเนาะ
โอ้
ทักส่งไปทางใดเด้หมอนี่
หอมกว่าปลาแดกอีก ผักขะแยงนี่
อืม
ปะโทปะโท
ปัดโธ่อุลัวเนาะลูกบัดนี้บ่ซิมดอกอีแม่ น่าสิเข้าที่เข้าทางแล้วล่ะเออพุ่นน่ะ
ผ่าน ผ่านผ่านแล้วครับพี่น้อง ผ่านครับ
นะลูกอื
บ่ต้องซิมครับ พร้อมตักลงถ้วยแล้วแบบ
ม
สูดได้เลยนะครับผม
ไงลูกต้นไม้น่ะ
อื้อหือ เป็นตอนเป็นตอนเลยพี่น้อง สดกินมึงนี่
อ่อนหอมจะได้ลูกหน่อไม้ไหล
แต่ละกรึบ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 ดีหน่อไม้สดได้นี่ครับพี่น้องเอ้ย
เก่งน้อยบ่ฮู้เมื่อหยังเก่งน้อย
ไปหามา
แม่ไปหาไม้แม่บ่อยากเอาหน่อไม้ถุงเก่ง
อื
อ่ะสุกแล้วมาหามบัดนี้
ม ฮะ เอาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
พร้อมลุยแล้วบัดนี้
เก่งน้อยกับคุณแม่ครับ ขอตัวไปแซ่บๆกันต่อก่อนนะครับผม คันมักถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน
ว้ายฮ้อนนะลูก
นะครับผมพ่อแม่พี่น้อง แม่เก่งน้อยก็จะได้มี กำลังใจเฮ็ดคลิป เก่งน้อยก็จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปนำกันนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง ลาพี่ลาน้องไปแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ